สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะเมื่อดาวพุธขยับย้ายครั้งนี้นะคะ ท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภหรือไม่ เพราะในวันที่ดาวพุธขยับย้าย ดาวพฤหัสก็จะเดินหน้าพอดีนั่นเองค่ะ เมื่อดาวดีๆทั้งสองดวงขยับย้ายและเดินหน้าในวันเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง มารับฟังกันเลยนะคะ ดาวพุธนะคะจะขยับย้ายในวันที่ 9 มกราคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 29 มกราคมปี 67 นะคะ และในวันที่ 9 มกราคมเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพฤหัสก็จะเดินหน้าย้ายยาวไปถึงวันเดินหน้ายาวไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 กันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงวันที่ 9 ถึง 29 มกราคมนี้นะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้ท่านจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม หนุนหลังผลักดันและให้โอกาส ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามติดขัดมีปัญหา มักจะทำด้วยตัวเองเสมอมาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ใช้ไหว้วานใครก็ไม่ค่อยจะได้ คนช่วยเหลือก็แทบจะไม่ค่อยมี ถึงเขาช่วยเขาก็ช่วยได้ไม่เต็มที่ เพราะเขาเองก็ยุ่งเช่นเดียวกัน ไม่มีเวลาที่จะช่วยเหลือท่าน หรือว่าเขาไม่มีกำลังในการช่วยเหลือท่าน แต่ว่าในช่วงนี้คนรักและเมตตาท่านค่ะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือดีกว่าช่วงที่ผ่านมา และเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ จะมีการติดต่อพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ และเป็นช่วงที่ปากมีเสน่ห์ พูดอะไรออกไปใครเขาก็เชื่อถือ ท่านจะมีข่าวดีๆจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน และเรื่องของการเงินรวมไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดช่วงนี้ดีมากๆ คนนิยมชมชอบมีเสน่ห์เหมาะแก่การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ขายงานขอโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจได้หมดเลยค่ะ ท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะ ช่วงนี้ขายเองพูดคุยกับลูกค้าเองท่านจะขายดีกว่าให้คนอื่นขายให้หรือว่าทำแทน หรือให้ลูกน้องบริวารขายให้นะคะ หากท่านค้าขาย ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ไลฟ์สดพบปะลูกค้าบ่อยๆค่ะ หรือหากท่านติดขัดมีปัญหาต้องการขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ หากท่านนึกถึงใครนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ ช่วงนี้ปากมีเสน่ห์พูดเรื่องงานได้งาน พูดเรื่องเงินได้เงิน เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จ หากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆให้ท่านเร่งพูดคุยในช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะเพราะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จนั้นมีสูงมากๆช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามท่านจะราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมา หากท่านนั้น ยื่น เอกสารในช่วงระยะเวลานี้ หรือพูดง่ายๆการดำเนินการด้านเอกสารต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะทำสำเร็จและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาให้คำชี้แนะหากติดขัดมีปัญหาก็จะเป็นปัญหาที่ท่านนั้นสามารถแก้ไขได้ง่ายเป็นช่วงที่ท่านสติปัญญาเปิดไอเดียดีมากๆปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้ช่วงนี้นะคะท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะและหากท่านมีคู่ครองคนรักหรือว่ามีคนที่คุยอยู่นะคะช่วงนี้ค่ะคู่ครองคนรักหรือว่าคนที่ท่านคุยอยู่นะคะรัก เขาจะช่วยเหลือท่าน เขาจะช่วยเหลือท่านได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาบางเรื่องเขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านมากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือดีค่ะ นอกจาก ท่านจะได้พบปะผู้คนกับ ผู้คนมากหน้าหลายตาแล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยมากจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะและท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรักเคารพนับถือแต่ว่าไม่ได้เจอมานานที่สำคัญค่ะช่วงนี้ท่านจะมีสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นมีดวงได้สิ่งของที่ท่านไม่คิดว่าจะได้แม้แต่ตัวท่านเองหากที่ผ่านมา ตั้งใจเอาไว้ว่าช่วงนี้จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อและหากท่านอยากจะช่วยเหลือใครในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็จะได้ช่วยนะคะ นับว่าเป็นช่วงที่ดวงดีดวงเปิดวาสนาพุ่งมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีเรื่องน่าชื่นใจเกิดขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้ลุยให้เต็มที่แม้แต่ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะจะมีลูกค้าค่ะเข้ามาเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านและหากท่านค้าขายท่านก็มีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่หรือว่าได้ออเดอร์เพิ่มจะพูดคุยอะไรกับใครก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องให้ใจให้ความจริงใจและซื่อสัตย์ช่วงนี้หากท่านให้ใจลูกค้าลูกค้าก็จะให้ใจท่านตอบแทนกลับมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีตุลนิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์วาจาโดดเด่นพูดเรื่องดีๆพูดเรื่องสิริมงคลจะเกิดสิ่งดีๆแต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านพูดไม่ดีพูดไม่คิดท่านจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวท่านเองมีศัตรูเกิดขึ้นช่วงนี้ให้ท่านมีสติในการใช้คำพูดให้มากๆให้ท่านคิดก่อนพูดเสมอระมัดระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ช่วงนี้วาจาเชื่อเฉือน หากหงุดหงิดโมโหอย่าเพิ่งพูด ให้ใจเย็นๆลงแล้วค่อยพูดคุยจะดีที่สุด ระวังนะคะจะทะเลาะกับคนในที่ทำงาน และกับใครบางคนที่บ้าน ช่วงนี้ปากมีมัทุรสวาจา ต้องพูดแต่เรื่องที่ดีๆ พูดสิ่งดีๆ พูดเรื่องงานท่านจะได้งาน พูดเรื่องเงินท่านก็จะได้เงิน อย่างหงุดหงิดง่าย ใจเย็นๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านจะได้รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน หน้าที่ความรับผิดชอบด้านการงานของท่านจะเพิ่มสูงขึ้น หากท่านทำงานประจำ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเรียกใช้งานค่อนข้างที่จะบ่อย และท่านจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานบางอย่าง ซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำ และเป็นงานที่ท่านไม่ค่อยจะถนัดมากนัก แต่ด้วยความรู้ความสามารถนะคะ ไม่ว่าท่านนั้น ถึงท่านจะไม่ค่อยถนัดกับงานใหม่ๆที่ได้รับมอบหมายในช่วงระยะเวลานี้ แต่สุดท้ายแล้วท่านทำได้และทำได้ดีด้วย เป็นช่วงที่ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีโชคลาภและข่าวดี อยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำนะคะ หลังจากวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไป อย่ามัวรอจังหวะและเวลาค่ะ หากท่านมีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีงานให้ทำตลอดเวลาการเงินก็ดีขึ้น มีดวงได้สิ่งของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้านด้วยในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นของใช้ส่วนตัวของตัวท่านเองค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะนัดหมาย หรือว่าพบปะออกงานสังคมจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะ หากท่านมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงวันที่ 9 ถึง 29 มกราคมนี้ ท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ และคู่ครองคนรักอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น เขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ โดยภาพรวมนะคะ ดาวพุธขยับย้ายในครั้งนี้ 9 ถึง 29 มกราคมนะคะ ชาวราศีตุลวาสนาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น และตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไป ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 คนโสดก็จะมีคนคุย ใครที่มีคนคุยก็จะมีข่าวดี ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว บรรยากาศภายในครอบครัวก็จะดีขึ้น และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มค่ะ จังหวะและโอกาสดีๆจะเข้ามานะคะ ขอเพียงท่านอดทนไม่ท้อแท้ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน นับจากวันที่ 9 มกราคมเป็นต้นไป ท่านจะค่อยๆดีขึ้น ทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ หากท่านนั้นคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนา ให้เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นว่ามีอุปสรรคในการทำงานและการใช้ชีวิต ก็ขอให้ท่านขจัดปัดเป่า อุปสรรคนั้นๆไปได้ในพริบตากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยและขอให้ทุกท่านนั้นเงินไหลนองทองไหลมานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเช่นเดียวกับชาวราศีตุลสวัสดีค่ะ